ตอนเช้านี้ยังอีกยาวไกลเว้ย
อันนี้มึงเล่นเกมอะไรไอ้สัส
เคาน์เตอร์เลย
เดี๋ยวนะเชิญใหม่หน่อยตอง
วันนึงนะเอง
เข้ารวมก็จบ รอเพลงก่อนมัน
ประกาศคุย อีอี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
เคาน์เตอร์อะ
อัปเดตกูเถอะ
ใครพิมพ์อะไรใครพิมพ์อะไรเหี้ย
อัปเดต
แป๊บ
อะอะไร
สตรีม
เดียวเอง
อะไรอะไรวะ
มึงอะพิมพ์ไหมครับ
ให้บ้านท่าน
อ้าวเหี้ย
เนี่ย
ถามเหี้ยนะ
ไอ้ต่อตอนตอนนี้ต่ออย่าเพิ่งพิมพ์อะไรเลยได้ป่ะตอนนี้ขอทำรูปอะไรก่อน ได้ป่ะ
ดูดูอะไร ทำรูปโดยใช้ตัวหนังสือนะ
เออ
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิปั๊บใจเย็น ขอนี่ก่อนเฮ้ย ขอทำตัวหนังสือก่อน
โอ้โหยึดเป็ด
เฮ้ยกินน้ำก่อนต้องสดชื่น อ่าสดชื่น
สอง
ยึดเป็ดฮะ อะไร
วัด
เดี๋ยวดู
ปล่อยป่ะสามทีเอง
อีกนานไหมว่าอีกนานไหมว่าแฟแฮม เอ้ยไม่ใช่ไอเฟรม
ไม่นานหรอกสัตว์สามนาทีเองไอ้เชี่ย
สามนาที ขอให้
ไอ้เหี้ยแต่กูยังไม่ได้เล่น
แรนโบว์พ่อเนี่ย
เฮงอยากเล่นเกมนี้ป่ะ
โอ้โห ยึด
เหมือนเฮดวันเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดิเป็นรูปเป็นเลขเป็นรูปอะไรวะน่ะเห็นไหมเห็นไหมเป็นรูปอะไรวะ
รูปอะไรวะ
อะไรวะ
ไม่รู้อะเหมือนคิ้ว
คิวอีคิวสั่ง
ดูไม่ออก ดูไม่ออก
กูก็ดูไม่ออก
รูปอะไรมึง ดูไม่ออกรูปอะไรมึง แรนโบ นูบนูบพ่อมึงนี่มึงอะนูบ
ไอ้โก้
ยังไม่เขียนอะไรเลย เปิดศึกกับซับอยู่เนี่ย
อ่า เช่ยาวไปเรื่อยๆครับยาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ซิวจัดการให้พี่ซิวดูไข่แล้วดม
หมดแล้ว มันหมดแล้ว
ใคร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 
ใส่แม่
ไปบอกแม่อู้เลย
ใครใครใคร
ไข่แม่
ใคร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 
แล้วถ้าเกิดเนี่ย
เขาว่าเสียงกูเหมือนพี่ซิวอ่ะ
เหมือนดิ โคตรเหมือนเลย
ไม่ไม่เหมือน
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พี่ซิวมาเล่นเคาน์เตอร์
เฮ้ยโคตรเหมือนอ่ะเฮ้ยโคตรเหมือนอ่ะ
เหมือนละ เหมือนละ
เออ
กูทำกู
โคตรเหมือน
ไอซิวไอซิวคันควย
ซิลอะ
ข้างขวดข้างขวด
น้องเด็กจ๋าพี่ขอดูไข่หน่อยสิ
ไอ้
นี่พี่มีคำถามมีมีคำถามพูดดิ
เฮ้ยโคตรเหมือนอ่ะ
แต่สำหรับใครที่อยากดูแล้วก็ให้ไปดูไข่กับผมสิไข่ผมสวยไข่ผมใหญ่ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้น
น้องเด็กพี่มีคำถาม เอาไข่ไข่ไข่เอาไข่ไข่ไข่
เออมาดูไข่กับผมกันเออไข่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 
พูดดิ
เออใครทำเสียงพี่หมีได้อะโหดสุดละ
กูกูกางกางเกงกางกางโกเก่งเกิงโกเก่ง
เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนกูเหมือน
เออเหมือนว่ะเหมือนว่ะ
กูเหมือนกูเหมือนกูเหมือน กูไม่พูดคอควายเอ้ยคอควาย
เอ้ย เฮงเฮงเฮง
ไก่ก้างไก่ก้างไก่ก้าง
เฮง
เหมือนเหมือนเหมือน
อะไรนะ
โคตรเหมือนอ่ะ
ก่อนก่อนสีก่อนสีมีสี่คำใช่ป่ะ
เออพี่ไม่อยากกินไข่แล้วพี่อยากกินไก่ย่างอ่ะ
ฮะ
ก่อนสีมีสี่คำเลย
ยางพ่อมึงไอ้สัตว์จะรอดพ่อกูแล้วนายพี่อ่ะ
ใช่
กูกากากาเกงกางโกโก
เหมือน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 
โอ้พ่อ
โอ้เกเกกุมกุม
ไอเด็กดีเด็กดีเด็กเด็ก
กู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 
น้องเด็กดิ
เอ้ยคุย
เชโปไอ้สัตว์
พี่จะโป
พอจะ
กีเกียกีเกียกีเกีย
พี่จะโปพี่จะโป ไอ้ขี้เกียจพ่อมึง
เอาเสียงพี่หมีเสียงพี่หมี
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
โคตรเหมือนเลย
พริบพริบ ลุงคุยอะไรซาดไอ้โก้ โอ้ยเหี้ยพูดจนเสียงแม่งแหบหมดแล้วไอ้เหี้ยโคตรเจ็บคอเลย
เออ
Rainbow Domination
เออแล้วโบวิโบหรือ
เป็นโด
วิเชียนมึงอีกนานไหมวิเชียน
โบ
เอา
เร็วดีเร็วดีรอนานแล้วนะ
เรียกหาห้องอัปเดต
นี่กูต้องทำเสียงพี่ซิลตลอดเกมเลยวะเนี่ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยซับถึงสิบถ้วยยังอ่ะ
เอย
นะยัง
เออ
สองถ้วยเลยนะ
ยังยัง กูสองถ้วยอยู่
สามถ้วย
โอ้ยเหี้ยยศกูลดอีกแกะเลยกับซับแม่งวะ
ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
ลาก่อนในสองโนว่า
เฮ้ยถึงพี่จะกากแต่พี่ก็ได้เรื่องนะน้องดูไข่พี่เปล่า ขอบขอบคุณ channel เอ่อเจโดเจโดโอเวอร์เกตนะโหที่ให้ แรงบันดาลใจผมได้มาทำคลิปนะ
เฮ้ยพี่เดียวอะไรวะกินดิช็อกกี้
โอเคเข้ามาในเกมละ
โอ้คุย เดี๋ยวเธอมึง
เฮ้ย มึงดูไอคอนฝั่งตรงข้ามดิอะไรวะน่ะ
มันคือไอคอนแห่ง
เออ อีกแล้ว
อยู่หน้าแม่งเนี่ย
ดูหน้า
คนคนที่สองอ่ะคนที่สอง
เออหน้าไม่โกรธส้นตีน
นายแม่งหน้าหนังหมี
อ้าว
หน้าแล้วนะ
ออมบาลิน
โอ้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 เดี๋ยวดิ โอ้ โอ้
ดึงดึงดึง
เฮ้ยกูได้ข่าวว่ามันกูจำมุกโอ้ หน้าแม่ง
ว่ายว่าย
นี่
หัวหน้าหัวหน้าเออ
นี่พี่ซื้อจะใช้พกคนนะทุกคน
เฮ้ยขอเราดูไลฟ์ไปหน่อยที่
เรื่องของมึงไอ้เชี่ย
พูดเชี่ยอะไร
ถามเมื่อไหร่ฮะ
ปืนอยู่ข้างหลังอะหนูอ่า
จ้าร้านจ้า
เอ๊ะ
แหวะ
แล้วจัดไป ไหนกูมีกูมีกูกูมีระเบิด
อะไรของมึง
เรื่องมึง
กูถูระเบิด
ไปนั่งนั่งดีๆ
ถูไม่ใช่ไม่ใช่ถือว่ากูกูถู
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เชิด
แมงลัดมาเลยพี่
Holy fucking shit
เดี๋ยวกูรัดแล้วแหละไอ้พวกกา
เอาเหี้ยเฮ้ย
ดูหลังให้กูด้วย
ใครวะเนี่ย ไปดูดูใครอ่ะ
เช็คอยู่
อยู่กับกู
เออเฮ้ยซิววางดิซิววางดิเฮ้ย
ซิลซิลคุย
วิดีโอวิดีโอ
มาแล้วมาแล้ว
ฟิวฟิวอะ
วันวันวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เฮ้ยรอเอ้ยโอ้
พี่หมีตายแล้ว
ยแน่ๆมา
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้เฟลเลยว่ะ
เฮ้ย
พอมึง
เฮ้ย โนวาโนวา
fail fail อ้าวเฮียเลย defuse เลย
โนวา
defuse เลย
อ่ะ
โนวา
โว้ย
โนวาโนวาหนึ่ง
จี อ่ะ
โนวาหนึ่ง
เย่
แม่ง
สองสกอร์เท่ากันเลยนะ
สกอร์เท่าเฮีย
ไหนว่าไหนว่าพี่ซิวพี่ซิวคนโหดนะคนไหนวะ
เออ
ไม่เห็นเลย
ซิลมึงกาก
เดี๋ยว โทษกูขอโทษกูขอโทษที่กะ เฮ้ยอย่าว่าพี่สิพี่ก็เล่นเก่งเป็นตัวนะ
ไหนวะไหนบอกเพชร จริงเหรอวะพี่ซิว
พูดทีนี่ลมกูจะหมด
อ่ะ
เอลองไหมหนูเอลอง
ครับครับตามตามฝรั่ง
อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
ไปตามฝรั่งไปไอจี
เรื่อง
ทู เอ เนี่ยจี
เฮ้ยเฮ้ย
ทู เอ สปอนเซอร์เนี่ย
ฝรั่งแล้วฝรั่ง
เอสั้นเอสั้นเอสั้น
ฝรั่งสื่อลา
เอา
ทำไมเมื่อกี้พี่ซิวทำไมเมื่อกี้พี่ซิว
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวังนะระวังหน้าพัง
ซื้อเอเจมา
เออ
ตายออฟแตก
วางวางเว้ยวาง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 
วางเลยวางเลย
เฮ้ยวางดิ
ดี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 
เสียงอะไรวะ
อ๋อพี่ซิวชอบเล่นเอเคอะ ปวดคอแล้วเนี่ยกูใช้เสียงเนี่ย
มึงก็เลิกใช้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
มึงก็เลิกทำอีดอก
สานต่อเจตจำนงของพี่
ไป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 
โอ
ปะ
เกกอง
มีสองอะ
เกกองเกกองเกกอง
พูดเหี้ยฟังไม่รู้เรื่องไป
เฮ้ยฝรั่งซื้อออฟมา
กูบอกว่า เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหี้ย
เอ้าแล้วหาจอมาอ่ะ
ฝรั่งฝั่งเราอ่ะซื้อออฟมา
เกกองเก
ใช่เหรอ
มาแล้วครับ
กองเกกองกึ่งเกกองกึ่งเกกอง
เฮ้ยมาเทเนลหนึ่งมาเทเนลหนึ่งจะตายแล้ว
เอเอเรามาหนึ่ง
มาเทเนลก็คือข้างล่างอุโมงค์
เกกองกึ่ง
เข้าบีไปเลยตาย
เกกองเกกอง
เดี๋ยวพี่มึง
หัวแตก
เกกองกึ่งเกกองกึ่ง
ไอ้สีม่วงสีม่วงระวังมันลักหลังนะ
เกกองเกกอง
ระวังนะ
เอ้ยอีซับพูดเหี้ยรำคาญเอ้ยหัวแตก
กูขอบ
มันไงบอก
อะไรวะ
โอ้
แล้ว เดี๋ยวนะมึง
เอ้ย
มันอะไรสวยงาม
อีซับพูดเลยเกะกอเกะกอเหี้ย
เออ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เกเกเกกอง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 
อ่ะ กรอบห้อง
เอช็อตไอ้สัส
เฮ้ยวางนี่สอง
เออ
เอช็อต มันไปแล้ว เกกองเกกองเกกองกูกะกาเก
ไม่ ไม่เห็นเลย พีจี
กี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 เกกอกเกกอกเก
มึงพูดดีๆดิไอ้สัส
ขอบคุณ
อ้าว
เกเกกุกีกะกีกะโกกอก
เราฟังยิงเร็ว
โอ้ยซับพอเถอะ
เร็ว เอาเลย
ครับเลิกพูดปั๊บเลิกพูดกูรำคาญ
โอเคกูกูเสียธรรมดาก็ได้แล้ววะ
เอ้ยไม่รู้ป่ะไอ้กูเอ็มเป็นสปอนเซอร์ให้มันนั่นน่ะ
ไปไป
อืม
อ่ะกูเล่นอยู่แป๊บนึง
จนกว่าจะจบจนกว่าจะจบนี่แหละ
อืม
ไอ้ซับยิงดีๆดิเว้ย
ก็ตายแล้วไง
ไอ้ซับดูหลังซับดูหลัง
โอ๊ย
เฮ้ย ไม่ดูให้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เข้าเอเลยเข้าเอเลย
เลย
เขาเอ๊ะเขาเขาเอ๊ะ
ไปเลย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  ไปเลยไปเลย
น่าจะ A site นั่นแหละตัวสุดท้ายน่าจะ
ก็ไปดิ
A site นั่นแหละ
ไปด้วยกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยล้างล้าง
โอ๊ยโอ๊ยหลังหลังหลัง
ไปลองไปลองไปลอง
ไปดิไปเลย
ซับซับเป้าเลย
ซ้ำลองหลังละ เออสวย
เออสวย
โอ้ยเฮียตัวไม่ขึ้น
ต้องวางระเบิดดีๆ ซับดู A long
เอา
เอ้า
ตามไม่ดูให้อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูดูดูไม่ทัน
มันอยู่ใน A site ดู A long ไอ้ซับอ่ะ
โทษโทษกูกูดูไม่กูดูไม่ทันกูขอโทษ
มึงทำอะไร
เอาเลย
ตามจริงไงซับมาถูกแล้ว
ดูแล้วแต่
แต่ต้องไม่ดูก่อนไงดีกว่า
สรุปฮะ
มีมิดมีนะมีตัวนึง
ระวังนะ ตรงตรงประตูตรงประตูมีออฟออฟออฟ
วินโดว์
รู้ไงไอ้สัตว์
เออระวังเถอะ
โอ้ยโดนลุมกระหน่ำอย่างนี้อย่างกันในหนังไทยเนี่ย
อ้าว เฝ้าเฝ้าเฝ้า
นั่น
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
save save save
ไอ้ตกใจยิงมึงอีกเฟรมโทษ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
มันเหลือกี่ตัวมันเหลือตัวเดียวดิก็ลุมเลยเออ
เป็ดโป้อย่าเป็ดโป้เป็ดโป้
เป็ดโป
เออ
ไม่แน่มาอุฟุโปยโปยโปยเยโปยโปยโปยบิมบิมซัส
พอเถอะ ไปไหนดี เวอเวอ
ไอ้เนี่ยนะ
วินบิมโอเซอร์สเ
ลูกดาว
แวแว
ลูกดาวเออ
เอ่อ go B
ไปไปโก
ไม่ใช่เออเพื่อนพี่หมดเลยเนี่ยสี่คนเนี่ยเพื่อนพี่คน
go B
โอเค
สุดท้ายไม่ใช่ คนสุดท้ายเป็นฝรั่งกากไอ้เงี้ย
ไปดิไปดิมึงนำไปดิ
อยู่ดีก็อยากจะเออซื้อออฟ
โอ้ยเฮีย โอ้ย
เอ้ยไอ้ปืนพก
โอ้กูว่าด้านข้างเพียบเลยแต่กูว่าด้านข้างเพียบอ่ะ
ไอสัตว์แล้วมันก็บล็อกกูจัง กลับยัง
อู้ย
โอเค
ไปโก
โอ้ยไอ้เหี้ยออฟออฟหลังกล่องออฟหลังกล่องระวัง
โอ้
อย่าไปกลับกลับ
ไม่ต้อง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 ไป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 
กลับกลับ
เอเอ
ดอนดอนโกดอนโก
ตามมาดิ
ดอนโกออฟเออ
go A go A
ตามมาตามมาตามมาอ้าวไม่มีใครตามกู
โกเอ
ไม่มีใครตามกูมาเลย นี่ตายไป
เฮ้ยช็อตช็อตไอ้เหี้ยมันบัง
มึงจะรีบยิงทำไมมันไม่เห็น
ไปทางนั้นก็ตายกันดิ
ไอ้เหี้ยซับมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนไม่ได้
เออบิกาจูเหรอ
เอ่อเฮงไอช็อตหนึ่ง
เออไป
ฮะ
เออ
ยังไม่เล่น
อ้อเชี่ย
อืมอืมตายหาหมด ครับผม
โอ้โหกี่ตัววะน่ะ
โดนไหมฮะโอเค บอกว่าออปเปอร์มันก็ยังจะไป
ค่ะค่ะ อะไรทำไมมีทำไมมีมารยาทจังวะค่ะค่ะ
โอ้ ออฟ
ใช่ปะ
ทุย อือหือ
นั่นมุกกูใช่ไหม
อ้อ
ห้อง ให้
หลังกล้องหลังกล้อง หลังกล้องข้างบนอ่ะเฮง
นี่
บนหัวมึงอ่ะ
กูยิงเลยไง
ไม่มีนั่นนั่นไง
เฮ้ย รถรถ ใช่ปะรถปะ
ไม่รู้ว่ะเออรถน่าจะมีอยู่หนึ่งตัว
เฮ้ย
รถหนึ่งตัวต่อ เพราะ
อืม
มึงมึงขึ้นไปข้างบนคือมึงตายต่อ
ไม่นั้นมันยิงกูจากที่อื่น ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแต่มันทนายหมดเลยนะ
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
แต่มันทนายหมดเลยนะ
นั่นไงนั่นไง
ปาดปาดกันปาดกัน
บอมดับเหรอ โอเค save เลยก็ได้
เออใช่
save เลยรอดัก
โอ้
โอ้โหหยุดเป็ด
โอ้ยเฮียไม่อยู่หลังสองตัวเลย
มันแม่นหัวไปป่ะวะพวกนั้น
อืม
ไม่หรอก มันก็แค่เราก็แค่อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนมันก็เห็นแต่หัวเราอะไรตอนนั้น
อืม
มันก็เลยยิงโดนแต่หัวไง
กูใช้ประหยัดเงินใช้ปืนพก
เออใช่ประหยัด
กูว่าประหยัดเหมือนกันกูใช้ออฟ เอ้ยสองเหมือนกันเลย
เออใช่คิดเหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลย โอ้
อ้าว
ตอนตอนทูเออ
ยโอ้โหเฮีย
ต่อจะบอกทูฟอสอยู่พอดี
เรียบร้อยซะแล้วโอ้โห
เยอะเย้ยโอ้โห
มีมิดหนึ่งตัวนะ
ไปลองดิอืม
ลองลองลองไปลอง นั่นไงลองมี
อืมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลองมีก็ปลา
มึงก็ไม่เออไอ้สัตว์
มันเปิดโปรแล้วเว้ย
มึงก็ไม่บอกล่ะ
เวีย ออมทีเบตไปเลย ตองทำไมพวกเราซื้อออฟมาให้คนอื่นอย่างงี้
เออ
กูใช้เอง
ไอ้เหี้ยสีส้มไม่ไม่อะไรเลย
เต็ม ตั้งสมาธิ ยิง ตั้งสมาธิแล้วยิง
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันหัวเยอะจังวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดับครับโอ้ย
เนี่ยหลายรอบนะไม่ใช่แล้วมั้ง
คนมันโหด
คนมันโหดต้อง
มันกูว่าไม่ใช่แล้วแหละ
ใช่ใช่มันจะใช่
กูว่ามันหัวหลายรอบเลยนะ
มาซักกูประหยัดแบบนึงนะแล้วกัน <laughs> ตังค์ไม่มีแดก
ตังกูเหลือศูนย์แล้วเนี่ย มีไหมมีไหม
ไป
ด้านบนด้านบนระวังด้านบน บีเคลียร์ไม่ใช่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะบ้าหรือเปล่าบีเที่ยว
เชียร์พ่องออฟไอสัตว์
เอาฆ่าตัวตาย
ออฟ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 อย่าไปอย่าไป
อุ้ยโทษ อ้อโอ้โหออฟไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ทันแดกเอง
เฮ้ยมิดมิดเฟรมมิด
บอกช้าไปหนึ่งวิ
เลือดกู
ช็อตไอช็อตอืมจัง
โอ้โห โหดไปป่ะพี่
โอ้อย่าวิ่งเป็ด
เอาเร็วดิเรายิงกดขนาดนี้เราไม่ชาร์จเหรอ
อย่าระวังออฟอ่ะ
อยู่ไหนเฟรมเฟรมเงียบเลยวะ
เฟเฟรมเงียบอ่ะ
ไอ้อุโมงค์อุโมงค์
เอาเฮ้ยไปดิ
มึงบังกูอ่ะมึง
เจอกันนึก จะบังทำไมวะ เอง
โอ้กูตายเลยดูดิที่ไม่ตามกัน โอ้เก็บออฟกูมาเฟรม
โอ้ร้อยปีแล้วกูไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ยซองซองหลังซองหลัง
เออกูเก็บกู
ซองมาละซองกระโดดมาละ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ตามกูมา โอ้ เอ้าซับ
เอ้า
ซับ
เอา
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอา โอ
ซับเอ้
้
ย
เหี้ยอะไรของมึงวะ
กดซูมไม่ออกเหี้ย
มึงกดคลิกไปก็จบแล้วมึงเมื่อกี้
มึง
no scope โดนด้วยซ้ำ
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่กูกดซูมไม่ออกจริงๆ
ออมทีเบต
ซับซับระเบิดหลังหลัง
เกกันมิเกกันมิ
เว้ยเหี้ย
I show you orange you ใหญ่โอเค
ไปไป
you go มิ
go go power
ตายซับเอ้ย ไข่เฟรม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเกกันเกกันเฮ้ยเฟรม
มึงไม่เก่งอ่ะไอ้เหี้ย
เก็บเกกันไปเลย
สัตว์ไอ้ชิบหาย
บีไฮ
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ย
มาเน่าเฟรม
แม่งดักทุกที่ทุกทางจริง ไง
อ้าว
บนหัวมึงอะบนหัวมึงอะ
เฟรมคือมาริโอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาริโอ
เฟรมคือมาริโอ
มาริโอมาเลย
ตื้อตื้อตื้อถึงตื้อตื้อ
ตื่น
ถึงแค่ต่อ
<laughs> ทำไมวันนี้กูสายจังวะ
โอ้ คน คนเลย
ดูหน้า
หน้าแม่ง
แหมนาสักลาง มา
สอง
โทรศัพท์แม่งเข้ามาสองเครื่องเลยสัตว์นี่
ที่หก
วันนี้ไม่ค่อยโหดว่ะเซ็ง
โอเคเหลือพันเก้า
เอ้า เดี๋ยวนะฟังก่อน ทำไมในเกมกูหายไปจากคลังวะ
อ้าว
อ้าว
ไงวะ
อ้าว
มึงไม่ อะไรอ่ะ
แสดงไม่ได้กดใช้มาใช่ไหมเนี่ย
ได้ไม่ได้ติ๊กมา
ไอเว้ยในเกมกู ปาไอปาระเบิดควันไปแล้วเฟรมชาร์จมิเทกูหน่อยดิเฟรม
มาไอ้พวกที่นี่กระจอกมันกาฉานสัตว์กูเอง
เออ
วิถีชีวิต
ของชาวภาคเหนือ
เชี่ยกูกูอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
สามลุมหนึ่ง
ก็มึงไม่เหลือหมาพวกกู
ไปเลยไปบีเลยหยุดก่อน เจอกันนะมึงเดี๋ยวสู้
ออฟ
ไม่เคลียร์ไงไม่เคลียร์ไงเอาออฟเหรอ
เออออฟ
อ่าวิถี sniper ของน้องซับ ตาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย มันอ้อมมันอ้อมไอสัตว์มันอ้อม
แล้วมึงจะ smoke ทำไมไม่ต้อง
อ้าวบอลตบ บอลตบ
ปัด
อ้อมไรสัตว์
Reloading reloading fire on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  fire
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนนะขนาดไอ้ซับอยู่นิ่งขนาดเนี้ยทำไมกูอยู่นิ่งปุ๊บโดนเลย
กูทิมเบอร์
เสมอเปล่าวะ
เสมอเสมอมันลั่นหัวเลยแหละ
โอ้ยทำเออเสมอจริงๆ ต่อให้มึงกระโดดรถเต้นมันก็ยิงโดนเลย
เออ
ไอ้เยสโนสโคปว่ะหลังเข้าแน่เลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจเหี้ย
บอกแล้ว
หลังเข้า
บอกแล้วหลังเข้าแน่ไม่ดูหลังไง
หลัง หลังหักหลังหัก
ไงล่ะ
เองไป
กูถือออฟแล้วว่ะเฟรมเฮ้ยออกในสองกูจะช้าตามไปเฟรมไป
ไม่
มันคือสูตร
เดี๋ยวดูบีแป๊บนึง
กูว่า A short ไม่มี
ไอ้บีไอ้ไอ้บีบีออฟ
ระวังหลัง
บีออฟบีออฟ
ตาย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ มาหลังกล้องอ่ะหลังกล้องอ่ะ
กล่องวะ
หลังกล้องหลังกล้อง
ไอ้สัตว์ไม่มอง
ไม่มีว่าง
ไม่มีอ่ะ
ว่างว่างเอ้า
อะไรวะ
ไอ้สอง
ไอสัตว์
ใช่ที่อื่นอยู่ตรงไหนไม่รู้
ฮะ
รถเปล่ารถ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โทษไม่มีไม่มี
มันมันอยู่มันอยู่ซีทีมันอยู่ซีทีซีทีว่างว่างซีที
ที
อ๋อ
ว่าง
อ่ะ
ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ยิงกูโดน
ไอ้จะไม่น่ากระโดดเลยไอ้เหี้ย
อืมเต็มหน้าเลย
อ้อตายโดนไฟเผา
Save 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 หนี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 
ไปต่องตายแน่ไปทางนั้นน่ะตายปะวะ
ไปตายไปตายรอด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 
ซีที
รอดรอดรอด
มีไหมเกียร์
อย่าเก็บตังค์เก็บตังค์บอกแล้วงานนี้ต้อง
โอเค
save เฮ้ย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 
เทนโนเทนโน
อะไรของแม่งเลยยิงกู
ซ้ายก่อนนี้เต็ม มีตัวหนึ่งขวาขวา
สองตัว ตามตามเอ้าตาม
ถอยถอยถอยสอง
เดี๋ยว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 ถอยดิถอย
เมื่อกี้แม็กกูหมด
กูถอยแล้ว
เอาดิเอ้ย
เอ้าเหี้ยเพื่อนตกใจ
เมื่อกี้แม็กกูหมด
เอาเข้าดิ
ไหนวะ
ทำไมให้ตองเข้าก่อนอ่ะตองทนายนะ
เออ
เออ
ก็มันบังกันเงี้ยใช่กูเข้า
ไม่ให้ตองเข้าหลังก็ได้
เปล่าถามว่า
อ้อ
ตองใช้ทนายไม่เอา
อยู่ไหนอยู่ไหน
โนโนโน โน
no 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 no
ที่ไหนสองเฮีย
เออตรงนั้นแหละ ยิงมันยิงทะลุกล่องไหมอ่ะลองยิงดู
ไม่ไม่ไม่ข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่ง
ข้างล่าง อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
ไอคนหน้าชาร์จมันก็ไม่ชาร์จไป
มันเล่นไม่เป็นในอาหารนั่นน่ะ เฮ้ยทีทีหนึ่งออฟด้วย
อ้าว
โอ้
สองทีทีหนึ่ง
โอ้อือ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดดข้ามหัวยิงก็ได
วันซี วัน้ซีทีออฟมึงทำได้ปะล่ะไอ้สัตว์
อ้าว
โอ้ fuck you you know ไอ้เหี้ยก็กาก
มันยิงตรงก็ดีดีเหี้ยดีช็อต
นะ นั่น
โอ้โหเฮ้ยแต่กูว่าหัวหลายรอบเลยอะโคตรโหดเลย
โอ้
มึงพูดง่ายนะเฮียกระโดดยิง
<laughs> กระโดดยิงไง assassin เนี่ย
เอาไอ้เฮียมึงลองยิงดูดิมึงยิงโดนกูให้ร้อยเลยสัส
แม่งกาก
มา เนี่ยมาแล้วกูเป็นตำรวจกูเรียบร้อยกูพลิกแผน
โอ้ย
โอเค
กูพลิกบัวผันแน่ถาม
ตำรวจ
โอ้
เลย
โหโห
นัดได้เปล่า
โอ้ยจะ
เล่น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 
รอก่อนรอก่อนยังไม่จบ
เท่าไหร่ต่อเท่า
สิบ
ห้า
ไหร่แล้ว
ต่อห้า
ต่อสิบ เออ
ฮะ
สิบต่อห้า
ห้าต่อสิบ
สิบต่อห้าเกมโหลดเสร็จยัง
ไอ้เฮียแม่งเลือด
เสร็จแล้ว
ลด น้อย
กูเหลือคนเดียวด้วย
ไอ้ขวา ขวาหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัว
อืมจัง
น้าเล่นวอลซีรอก็ได้
ถ้ากูเล่นก็ ถ้ากูเล่นก็ full team เลยเดี๋ยว
อืมครบนี่ถ่าย
ก็เออ
โอ้ย
คลิปอยู่แหละตอนนั้น
จะรีบชักกระสุนทำไมกระสุนเหลืองเป็นบานเบอร์เลย
เหลือตั้งยี่สิบแม็กโอ้
ไอ้ยี่ มึงไม่ต้องกลัวหมดหรอกมั้ง
ยิง
โอ้ย
โอ้ยระเบิดมันวางบีซะด้วยรอบนี้จะแพ้แล้วเนี่ย เดี๋ยวว่าหนึ่งก็นัดมา
ใช่ใช่ ตอนนี้เดินก็ว่าหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอ้า เอ้าไอ้สัตว์ ฝรั่งดองมาอยู่กู
อย่าลุก
แพ้บ่อย
เด้มีเองคนเดียวเองไอ้สัตว์
ของตามมาดิ
เอ้าเพิ่มไปไหนวะ
แพ้บ่อยยศยศก็ลดไงต่อ
อุ้ยโถ
เฮ้ยเฮ้ยที
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เบสทีเบส
อุ้ยอุ้ยเองลองลองลองตัวหนึ่ง
ทีเบส
อ๋อเบสเหรอ
ใช่
อุ้ย
ทีเบส
ใช่ตรงนั้นแหละเข้าไปเลยตรงตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นี่เองลองเด็กในหลุมอุ้ย
บ
อุ้ยยิงทะลุ
เออตายแล้ว
อมบอมบอม
กล่องเจ็บไว้
บอมดรอปบอมดรอปสองมาช่วยหน่อย ไม่ได้ซื้อปืนกลมา
เจ็บไว้ไอ้สัตว์
ทำไมมีคนเล่นเคาน์เตอร์
มันก็มันหนุกเลยล่ะ
ตาย
เก็บเอเคปะล่ะ
เคาน์เตอร์ไซด์
ไอสัตว์เด็กในหลุม
อุ้ย คนละเรื่องนะมึง
เดี๋ยวเธอมึงเด็กในหลุมเจ๊เจ๊เจ๊
นั่นมันทันเดอร์สไตล์
อยู่ตรงมั้
เออเด็กในหลุมเอาให้หน่อยเด็ก
อันนั้นมันเซเว่นไนท์ เดอะช็อตเดอะช็อต
อยู่ไหนต๋อง
ช็อตช็อต
อ่ะยิงนี่ฮะ
มันเป็นวิ่งขึ้นซ้ายแล้ว
วะ
เออกูจอบกูจอบ
โอเค กูจับกูจับ
เฮ้ยเอเค
โอเค
เอ
เยดอ
เก็บทันด้วยสัตว์
เอเคกูเนี่ยกูยิงได้
อ่าคนยิงได้ก็ต้องใช้
กูให้กูให้ไม่ไม่ไม่กูกูเล่นนี้กูเล่นนี้แมวแมว
มึงเอามาให้กู
เออเข้าไปไป
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยโดยเออ
what ไม่เอเค
ขอดิขอ
ไม่เองอะเก็บไป แล้ว
thank you
<laughs> ด่า
เอาไปด่ามันนะไอ้ควาย
ด่า
thank you sorry sorry เมื่อกี้มันเก็บมามันเอามาให้กูไง
อ๋อ เพื่อนเขาเก็บให้อย่าไปด่าเพื่อนเอง
ระวังออฟ
กูไม่รู้ดิ off mid off mid off mid ระวัง
โอ้
ดีแน่
เองชอบด่าเพื่อน
ปาแต่ทำไมวะ
เอ็กช็อตป่ะ
ปาแต่ทำไมวะใครปาวะไอ้เหี้ยอย่าให้รู้นะ
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ยซาบไอ้สัตว์มึงไม่ต้องกัน
กูอ่ะ
เออมึงอ่ะมึงอ่ะปาระเบิดแสงมึง
เฟรมบีมาป่ะเฟรม
ไม่มีไม่เห็นเลยเห็นแต่เห็น
เนี่ย
เบส
แต่มดนี่แหละสัตว์บนหน้าจอขอบคุณ
เฮ้ยทีเบสทีเบสเฟรม
โอเคอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
บอกไม่มีเฮียอยู่เต็มเลย
โอ้ย
ไม่
ใครบอก
กูพอ
เฮ้ยด้านหลังหนึ่งด้านหลังหนึ่งออฟ
อยู่ตรงมึง <laughs> ยิงเลย
อยู่ซ้ายตัวหนึ่งอ่ะตรงซ้ายตัวหนึ่งอ่ะตรงไปซ้ายอ่ะ
อ๋อสิบเอ็ดต่อหกเหรอสิบเอ็ดต่อหกเหรอ
เออ
เฮ้ยจอดแล้ว
มันย้ายที่อะ
เยอะ
นี่ไงสัตว์ออฟเหรอห้องตาย
ช้าดิ
หนึ่งสองสาม
ขวาตอง
เว้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยมีข้างบนอีกหนึ่งตัว
เอ้า ไอ้ตองชาร์จไม่วิ่งตามมาอีดอก
ข้างบนอีก
แพ้ไปเลย
กูไม่คิดว่าจะมีข้างบนด้วยนี่หว่า
เอาเพื่อนยิงเพื่อนตายเอางง
เอาเอาไง
ตอนแรกกูไม่คิดว่าจะมีข้างบนด้วย
วางเอแล้วเชื่อกูดิ มันวางเอแล้วน่ะ
เออบอมเอ
บอมเอบอมเอ
โอ้ตังกว่าจะขึ้นโนวาสองอีกต้องชนะกี่รอบอ่ะ
โกเอแมนเอดุด
ไม่รู้มันแล้วแต่ดวงเข้าใจไหมนะ บางทีชนะรอบเดียวก็ขึ้นเลยก็ได้นะ
เอาฟูฟูฟู
แต่รอบนี้ก็ไม่
มันก็แล้วแต่ดวงอีกอะสอง
แต่แต่แต่ก็ไม่ขึ้น
Save man save save
อยู่ดีอ่ะเพราะแพ้
save save ไว้ save save save
รู้แล้วไอ้เหี้ย
ตายเนี่ยกูว่านั่นไง
save man save save
รู้แล้ว
ตายเหี้ยหลังเข้าอีก เอามีตัวเดียวแล้วนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า
เย
เย้้
อะไร
โดยสิ
อย่าดูถูกเขาไปเถอะ
จะดูถูกเกย์สัตว์
เอออย่าดูถูกเขานะเว้ย
อย่าอย่าดูถูกชายยอดชาย
ก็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 ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ผมด้วยนะ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม